นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เปิดเผยภายหลังการเป็นประธานการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติว่าที่ประชุมเห็นชอบหลักการสร้างรั้วตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยให้กองบัญชาการกองทัพไทยเป็นผู้กำหนดพิกัด ส่วนรูปแบบพิจารณาตามสภาพภูมิประเทศและความสะดวกของประชาชน ส่วนการผลักดันชาวกัมพูชาออกจากบ้านหนองจานต้องอยู่ภายใต้กฎหมายที่เหมาะสมคำนึงถึงหลักมนุษยธรรม และการเปิดด่านพรมแดนฝ่ายกัมพูชาต้องยอมรับเงื่อนไขของไทย เพราะไทยไม่ใช่เป็นผู้รุกราน แต่ว่าเป็นผู้ถูกละเมิดอธิปไตยครับ
ในหลักการคือเราอนุมัติกรอบในการสร้างรั้ว ที่จะ สร้างตาม แนวเขตชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ส่วนพิกัดอะไรนั้นเนี่ยทาง กองบัญชาการกองทัพไทยก็จะไปดำเนินการ ตัดสินใจว่าจะสร้างใน ช่วงไหนนะครับ